น้องชาวนาตอนนี้ดีใจหลายค่ะ เพราะว่าทางรัฐบาลเพิ่นมีโครงการออกมาซอยเหลือนั่นก็คือนะคะ เรื่องของนะคะการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาช่วงนี้นะคะ เพิ่นมีเรื่องของการให้เงินเยียวยานั่นก็คือ โครงการปุ๋ยคนละครึ่งนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งโครงการปุ๋ยคนละครึ่งก็คือว่าเพิ่นจะซอยพี่น้องเกษตรกรนะคะ ผู้ใดนะคะที่มีเรื่องของการเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แหละค่ะ เพิ่นจะให้ไร่ละ500 บาท แต่ว่าครอบครัวหนึ่งบ่เกิน 20 ไร่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาเบิ่งรายละเอียดซึ่งผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปในพื้นที่ของบ้านหนองเม็กนะคะตำบลหัวเรือค่ะ หลังจากที่ทางคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติหรือว่า
เชิญเลยครับขอบคุณมากครับ
นบข.เพิ่นมีมติเห็นชอบโครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี
สวัสดีครับ ไปไหนต่อครับ
2567/2568 โดยรัฐบาลก็จะซอยครึ่งหนึ่งและก็ชาวนากระจายอีกครึ่งหนึ่งผ่านการดำเนินงานนะคะของแอปพลิเคชันของธนาคารธกส.โดยจะสนับสนุนเรื่องของค่าปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์และก็ชีวพันธุ์บ่เกินไร่ละ500 บาท ครัวเรือนละบ่เกิน 20 ไร่ เป้าหมาย 4.68 ล้านครัวเรือนก็ส่งผลให้เกษตรกรทั่วประเทศค่ะ ต่างก็ดีใจที่ทางรัฐบาลมีการผลักดัน เรื่องของมาตรการนะคะซอยลดต้นทุนการผลิตให้กับเกษตรกรในฤดูการเพาะปลูกในปีนี้ ซึ่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านหนองเม็กนะคะ ไปพูดคุยกับนายเทพบุตร พุทธรัตน์อายุ 52 ปี เป็นเกษตรกรบ้านหนองเม็กตำบลหัวเรืออำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เพิ่นบอกว่าหลังจากทราบข่าวว่ารัฐบาลมีโครงการที่จะซอยเหลือค่าปุ๋ยคนละครึ่งเพิ่นก็มองว่าเป็นโครงการที่ดีและก็จะซอยแบ่งเบาค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับต้นทุนการผลิตได้หลายแห้ง ซึ่งที่ผ่านมาการเฮ็ดนาก็ถือว่ามีกำไรก็แค่มีข้าวเหลือไว้กิน บางปีก็ขาดทุนจากค่าปุ๋ยที่มีราคาแพงก็อยากให้รัฐบาลซอยพยุงราคาข้าวให้นำแน่ ถ้าได้แสนละ 1,600 บาท ถึง 1,800 บาทก็จะแห้งดีนะคะ และก็จะยังพอเหลือกำไรได้นะคะเพื่อที่จะเอาไปเฮ็ดนาในเทื่อต่อไป ซึ่งก็มีค่าใช้จ่ายสูงบ่ว่าจะเป็นค่าไถค่าหว่านค่าปุ๋ยก็เห็นจากรัฐบาลมีโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีที่จะเรื่องของลดต้นทุนให้กับพี่น้องชาวนาได้ระดับหนึ่งนำนะคะ นี่คือเสียงสะท้อนของเกษตรกรบ้านหนองเม็กอุบลราชธานี ซึ่งเฮาก็มีเสียงของเกษตรกรผู้นี้นั่นก็คือนายเทพบุตรพุทธรัตน์นะคะ เพิ่นเป็นชาวนาอยู่ที่บ้านหนองเม็กอุบลราชธานีไปฟังเสียงเพิ่นค่ะ
มันก็ดีก็ถือว่าดีมากเลยถ้ามีสนับสนุนมันเพราะว่า ค่าปุ๋ยชาวนาไม่ไหว คือนายทุนก็มีแต่ขึ้นเอาขึ้นเอาค่าปุ๋ย แต่ค่าข้าวนี่ไม่ยอมขึ้นให้สักที ชาวนาก็ไม่ไหว คือทำแต่ละปีนี่ก็ได้ถือว่ากำไรได้กิน บางทีขาดทุนด้วยซ้ำลงทุนไปซะว่าเหมือนผมเนี่ยลงทุนนี่สาย 4-5 ไร่นี่ ลงทุนค่าเกี่ยวค่าไถก็ตกไป 5-6 พันเนี่ย ปุ๋ยอีกก็สอบละอาจพัน ลงทุนอย่างน้อยก็หมื่นนะบางทีไปขาย ราคาก็1,200 1,200ทีนี้ขายได้ก็ไม่ถึงหมื่นก็ขาดทุน คือ ได้เหลือไว้แค่กิน พยุงไปแค่ให้ถึงสิ้นปีแค่นั้นเอง ถ้าช่วยค่าปุ๋ยค่าอะไรมันก็ต้อง save ชาวนาลงไปอีกถ้าว่าคนละครึ่งมันก็ save ลงได้อีก มันก็มีผลดีอยู่แหละ แต่คือถ้าวิงวอนได้ก็อยาก นู่นแหละ ให้พยุงราคาข้าวให้จะดีกว่า อย่างน้อยๆก็อยู่ 1,800หรือไม่ไหวจริงๆให้อยู่ 1,600 1,600นี่ก็ถือว่าชาวนาก็ถือว่า ก้ำกึ่งคือ ได้กำไรกินแต่ขายพอได้มาค่าปุ๋ยค่ารถเกี่ยวค่ารถไถ
ค่าใช้จ่าย
ใช่ใช้จ่ายเพราะว่า คือทุกวันนี้ไม่หวานก็ไม่ได้เพราะค่าแรงก็วันละ400 450จ้างเขาดำ